Senior Music and Dance Festival 2025 ในวันนี้นะคะ จากคำกล่าวรายงานของท่านนายกสมาคมนักร้องประสานเสียงอาวุโสไทยนะคะ จะเห็นได้ว่าสมาคมเนี่ยได้จัดกิจกรรม อันเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนและผู้อาวุโสที่ชื่นชอบการร้องเพลงแนวประสานเสียงนะคะ รวมทั้งการแสดงนาฏศิลป์รำไทย รำมโนรา อันเป็นศิลปะประจำชาติที่น่าภาคภูมิใจของเรานะคะ โดยนำรายได้จากการจัดงานส่วนหนึ่งนะคะ สนับสนุนการสร้างโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์อีกด้วยค่ะ เป็นที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่ทราบว่าการแสดงในวันนี้นะคะ มีนักร้องประสานเสียงอาวุโสจากทั่วประเทศจำนวนกว่า 100 ท่านนะคะ ร่วมขับร้อง แสดงให้เห็นว่าการขับร้องเพลงแนวประสานเสียงได้รับความนิยมขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อผู้สูงวัย ตลอดจนเป็นการเพิ่มพูนทักษะ พัฒนาศักยภาพของนักร้องประสานเสียงอาวุโสไทยให้ได้มาตรฐาน ดิฉันรู้สึกได้ถึงความตั้งใจของคณะกรรมการผู้จัดงานคอนเสิร์ตในวันนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการจัดงานและผู้ที่เกี่ยวข้องทุกท่านค่ะ ที่มีจิตอันเป็นกุศลในการร่วมจัดกิจกรรมของโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ และขอให้การจัดกิจกรรมครั้งนี้บรรลุวัตถุประสงค์การจัดงานทุกประการค่ะ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วนะคะ ดิฉันขอเปิดงานคอนเสิร์ตการกุศล Second Thailand Senior Music and Dance Festival 2025 ณ บัดนี้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
กราบขอบพระคุณท่านประธานในพิธีเป็นอย่างสูงและขอเรียนเชิญท่านอยู่บนเวทีก่อนนะคะ